โอเค สวัสดีทุกคนอีกครั้งนึงนะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้ว แล้ววันนี้ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับผม เราจะได้ไปสู่ด่านปราการด่านสุดท้ายของเบน นั่นก็คือ ฆ่าเบนให้ตาย เราจะมาฆ่าหุ่นบนหุ่นยนต์เบนให้ตาย มันเป็นหุ่นยนต์ แสดงว่ามันไม่ถูกกับน้ำ เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำในการฆ่ามัน ถ้าพร้อมกันแล้ว ลุย อยู่ไหน อันนี้ไงหุ่นยนต์เบน เดี๋ยวแกจะเจอดีค่ะแน่ บูม หนีไหมเลือดมันลดแล้วเลือดมันลดแล้ว เพลงก็ลุ้นระทึกเหลือเกิน โอ้โห จุกก็ไม่ได้ด้วย ต้องรีบหาปุ่มกดท่อน้ำนะครับ อันนี้ไปปุ่มกด นี่แน่ ตายไปซะ อ้าวมาปรากฏตรงนี้ได้ไงอะ ใจเย็นใจเย็นต้องสลักเวนออกไปก่อน ฆ่าเบน โอเคครับ อีกแค่ทีเดียว อีกแค่ทีเดียวเบนก็จะตายแล้ว เองคอยดูก็เลยกัน ว่าใครสามารถเอาชนะ คือเรามีเพียงแค่ชีวิตเดียวด้วยไง เจอแล้ว นี่แน่ Yes เราผ่านมาได้แล้วครับผม โอเคครับ เราผ่านมาได้แล้ว นี่อะไรอ่ะ คอยแค่ปิด นี่อะไรอ่ะ โอ้ เล่นสนุกจังเลย
Two thousand years later.
โอ้โห ถือว่าศึกสมรภูมิครั้งนี้ก็ถูกตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ผมหวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอสำหรับไอเบนเนี่ย ถามอะไรฉันก็ได้ อ่า รู้สึกมันจะถามไม่ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมที่รับชมวิดีโอ แล้ว คลิปหน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร ต่อติดตาม สำหรับวันนี้ บาย.